สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามความเปลี่ยนแปลงทางฝั่งยุโรปกันบ้างครับ วันนี้ได้เวลาที่ TV 360 องศาจะพาคุณผู้ชมไปจับสัญญาณความผิดปกติทางฝั่งยุโรป ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับยุโรปก็คือจากจู่ๆร้อนกว่าปกติ วันนี้กลับเป็นเย็นกว่าปกติครับ ขณะที่ก็มีภูเขาที่พร้อมจะระเบิดป่วนการบินยุโรปแบบเมื่อ 4 ปีที่แล้วด้วยนะครับ AccuWeather.com รายงานว่ายุโรปมีอากาศร้อนกว่าค่าเฉลี่ย 2-5 องศามาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ แต่ต้นสัปดาห์นี้อากาศเย็นที่ผิดฤดูกาลได้เข้าสู่ยุโรปวันนี้อุณหภูมิสูงสุดได้ต่ำกว่า 20 องศาในหลายประเทศ เฉพาะกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษอุณหภูมิสูงสุด 18 องศา เย็นสุดครั้งแรกในรอบ 2 เดือนทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับร้อนกว่าปกติ 2 องศา สาเหตุนั้นเกิดจากความกดอากาศต่ำรูปตัว L ได้นำฝนและลมแรงเข้ามาทางอังกฤษนะครับโดยเข้ามาทางเหนือของฝั่งฝรั่งเศสแล้วก็ทางเยอรมนีครับทำให้อากาศเย็นนั้นไหลลงมาด้วยขณะที่ตัว L เนี่ยครับจะยังอยู่อย่างนี้ทั้งสัปดาห์ครับดังนั้นสัปดาห์นี้ใครไปยุโรปก็มีโอกาสได้สัมผัสกับความเย็นที่ผิดฤดูกาลนี้ได้ด้วยนะครับแต่ข้อมูลนี้ระบุว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นขณะที่ข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งทางด้านอีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติกครับภูเขาไฟใต้ธารน้ำแข็งที่ไอซ์แลนด์กำลังถูกจับตาโดยนักอุตุนิยมวิทยาว่าอาจจะระเบิดแล้วปล่อยฝุ่นเถ้าภูเขาไฟขึ้นก่อกวนการบินยุโรปและทั่วโลกเหมือนเมื่อ 4 ปีที่แล้วภูเขาไฟลูกนี้ชื่อบาดาบังกาครับพฤติกรรมการส่งสัญญาณตอนนี้ก็คือได้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางตะวันตกเฉียงเหนือของภูเขาไฟนะครับทำให้ต้องมีการยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับสีส้มหรือระดับ 4 จากจุดรุนแรงสุดก็คือระดับ 5 ครับนักอุตุนิยมวิทยาไอซ์แลนด์ชี้ว่าหากบาดาบังการะเบิดจะสามารถพวยพุ่งฝุ่นเถ้าภูเขาไฟไปปกคลุมยุโรปได้ไม่แพ้กับภูเขาไฟเอยัฟยาราเยกุลเมื่อปี 53 ซึ่งอยู่ทางใต้ลงมาเมื่อภาพเพื่อสักครู่นะครับล่าสุดตอนนี้ศูนย์บังคับการบินยุโรปออกประกาศให้ติดตามภูเขาไฟลูกนี้อย่างใกล้ชิดแล้วครับจึงน่าจับตากับมหันตภัยร้ายจากภูเขาไฟไอซ์แลนด์ครั้งนี้อีกครั้งครับ กลับมาที่ไทยนะครับเรามาติดตามครับลักษณะอากาศของไทยจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ วันนี้ครับความเสี่ยงฝนหนักในภาคเหนืออีสานมีมากขึ้นกว่าเมื่อวานครับเพราะร่องมรสุมได้เลื่อนลงมาใกล้ไทยมากขึ้นและต่อไปนี้ก็คือพื้นที่ระวังฝนหนักวันนี้ครับได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่พะเยาลำปางตากหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมและร้อยเอ็ดนะครับที่ต้องระวังอีกอย่างก็คือฝนหนักสะสมอาจเกิดน้ำหลากได้ส่วนกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ครับความเสี่ยงฝนสูง 70% ของพื้นที่อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าระวังที่กรุงเทพตอนเหนือนะครับหลักสี่จตุจักรลาดพร้าวจากนั้นความเสี่ยงจะไปอยู่ที่ปริมณฑลโดยรอบครับส่วนดึกๆคืนนี้ฝนหนักๆจะมีที่นครปฐมสมุทรสาครและสมุทรปราการเตรียมรับมือกันด้วยนะครับ เรากลับมาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ TV 360 องศาครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน